ช่วยหน่อยมิกช่วยหน่อย เปิด
หมดแล้วหมดเลย
เปิดตำนาน อ่าระหว่างตีมี่กับเซนเนียลซื้ออะไรดีครับ
เซนเนียล
อืมตีมี่โดนแบน
น่าจะต้อง มันคนละสายกันอะเซนเนียลมัน มันไม่ใช่ sup นะมันเอามาเล่น sup ได้แต่ว่าพื้นฐานแล้วมันคือเลนนะครับ
ซื้อตัวนู้นซื้อตัวนี้ซื้อตัวไหนดีพี่มาร์คมีคนถามเต็มเลยตัวไหนก็ไม่ดีนะครับผมถ้าเราเล่นไม่เป็นนะเอาซื้อตัวที่เราชอบไปแหละอยากซื้อเราอยากซื้ออะไรก็ซื้อเลยเงินเรา ซื้ออะไรก็ฝึก
เนี่ยซื้อตัวเล่นตัวเนี้ยได้ไหม
อืมได้กะลิกะบิกะฟื้อเล่นกดมาเลยพี่กดนี่นายจริงกดมากดมากดมา
แล้วดู ไม่แล้วดูดูเจอลิเลน่าแพนด้ามาแล้ว
โอ้
โดน
ขนมไอ้พวกเนี้ยขนม
อ๋อไอ้ตัวขนมเลยแท้เลย <laughs> ไม่ใช่
ถ้าเจอแท้งกันเล่นได้เล่นเจอ
เจอแดงเล่นได้เจอ assassin อย่างนี้เล่นยังไง
แพนด้านี่เพลินเลย ต้องเราไปสู้เนี่ยแล้วสซินล่ะ
ยากเลย ถ้าจะต้อง assassin อย่างเดียวเลย carry ไม่น่ารอด
อืม แคลรี่น่าจะโดน
แต่ carry เล่นได้อยู่ก็น่าจะดิดดิดอะถ้าเล่นได้นะ
เร็วเขาว่า
ว่า assassin น่าจะคุ้มกว่าเกม บ้านะครับทุกคนไปเข้าห้องน้ำแบบ
มาจะเทมใหม่เราจะปังหรือเปล่ารอดูได้
ลุย
ไปแอบงีบมาตอนทุ่มหนึ่งหลังจากขับรถกลับมาถึงบ้านอะ ง่วงแบบง่วงมากก็เลยต้องไปงีบ อา stream ยันเช้าไหมครับไม่ไหวครับ ร่างกายไม่ไหวนะ
So thirsty. Stepping through. Pause. Rewind.
พี่เรียนหน้าหาย
โอ้ยช็อปโอ้
นะ ทำไมเอาจะฟาร์ม
ใช่
ปกติปกติฟาร์มปกติดอยฟาร์มตัวนี้ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมิกแย่งกลาง
ได้เหรอวะมิก
<laughs> ได้แล้ว
หืมหืม
ได้เหรอวะ
หืมช็อปเร็วช็อปเร็วตัวเดียวจะกลับไปเลยแล้วเร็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 ว
ได้เหรอวะ แล้วดูมันแยกฟาร์มหมดเลย ดูสาไปเวทมาให้สองตัวไอ้มิก
Not another mirage.
ช้างเจ็บหนัก ช้างต้องรี โมเลนป่าใช่ไหมฝั่งมัน
สี่ละ เล่นมาละ
โมเลนอยู่นี่ สี่
มันเลยไม่สี่ จะสี่อะ โอ้โห โอ้ยได้เนี่ยได้ปะ
ได้ได้
โอ้ยโอ้โหไม่รอด
ร้อยโดนช้างสาดน้ำตาย แบ็คมาด้วยไหมเนี่ย
เมื่อกี้น่าจะหน้า หน้าหน้าด้านตีอีกสักทีหนึ่งน่าจะน่าจะรอด ไปเลย
My wandering begins anew.
เอา เฮ้ย
ครับมิกครับ
มิกลากซ้ายโอ้โหจะบอกว่าลากมาทางซ้าย
โอ
เรียบร้้อย
ย
บทเรียนของการแย่งเลนเพื่อน
แยกเลยนะล่ะไปเวทเขา ช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อย พี่มาร์คแซดช่วยมาหน่อย
ไปโยไปโยแต่ไม่มี
แย่งแย่งให้ได้แย่งให้ได้
อู้อู้ไม่ได้
คุณนิดเฮ้ยคุณนิดลงคนหมดเลย
โอ้โหรีบไปหน่อย
พันสี่ตอนกดอ่ะ
พันสี่
อืมคุณนิดเราเท่าไหร่
พันสาม
อ่ากับพันสี่
น่ารัก
บทลงโทษของแย่งมันก่อนไม่ได้
เดี๋ยวได้มิกมันเวททุกคนเลยดีกว่า
โอ้ จบแล้ว
บทลงโทษของการ
เดี๋ยว
แย่ง แย่งมังกรไม่ได้นี่ไงล่ะ
เอาเอาเอาได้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 ดอยซับได้ โอ้โหมันเอาทุกอย่างเลย
ไอ้มิกโดนจอน เรียบร้อย
คาบ้าน
ตื ด หัก
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยมิกสวย รอดไหม
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บมากแม็กเจ็บมากแม็กเหลือสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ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 เออเออเออ
So
ตายเองไหมเนี่ย
thirsty.
สารดอยเหรอบทลงโทษนะนี่คือบทลงโทษ
ลงโทษ no
Rewind.
ไหวปะ เปิดไม่ตายเลยในชุดเดียว
Leave no quarter.
ช่วยหน่อยมิกช่วยหน่อย เปิด
มันล็อกผมอีกแล้ว
เปิดตำนานแล้วปะ
ไอ้ปวกนี่มันล็อกผมอีกแล้ว
ตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตายตาย
Never forget. Never forgive. Stepping through.
ลาก่อนเลดเลดบัฟที่รัก เราจะปกป้องบูบัฟนี้ให้ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เย้พี่มาร์คใจดีจังเลย
เอาเลย ไม่ได้ใช้แล้วตอนแรกที่เอาไปที่จริงก็ไม่ได้ใช้
เศร้า ไหนมิกพูดให้ชื่นใจเที่ยวไปทำอะไรมา
อ่าไม่ได้ใช้เหมือนกัน
นี่แหละชีวิตของ murad ครับสมัยนี้ murad มันก็กลายเป็น support ไปแล้วนะ
Stepping through.
นี่หน้ามันดันป้อมเก่งจังเว้ย
Stepping through.
แม็ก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  โอ้มันถอยอ่ะ
แล้วเห็นแล้ว
Didn't even break a sweat.
มิก การการจะเก็บ
โอ้ยยังโดนอีกเหรอเนี่ยอุตส่าห์จะจุกซะหน่อย
การจะเก็บ stack กับมิกนี่ยากเนี่ย โอ้โห
ตาย
โอ้โหโอ้ย ถอยกันเดี๋ยวมาใหม่
เปิดนะ เปิดตา ตาแห่งสัจธรรม
โดนล็อก
โอ้เด็กขี้รัด
ดาดไหลไม่ได้ลาดช็อตเมื่อกี้มันยังไม่ตายด้วย
เดี๋ยวกันให้ล่าง้
โอ ยหนืดจังอู้ แพนด้าแพนด้ายาวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันให้กันให้
Never forget. Never forgive. Just in time.
What โดนจู
มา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 
หายไปไหนแล้ววะ
บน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 
เออ
จะอ้าฮิฮ่ายาฮูได้ดาวหนึ่งแล้ว
ทำไมมันต้องดีดอะไรขนาดนั้น
โอ้มีแม็ก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ดีใจขนาดนั้นเลยนะใช่ครับ ทำอะไรอยู่วะเนี่ยเกมนี้
ใคร
เฮ้ยรีมิกเป็นดาเมจที่สองว่ะ
อะไรผมก็อยู่ข้างพี่อะตีแต่ป้อม
ไม่ทำเลยตอนนี้โดนแย่งบัฟอย่างเดียว
เฮ้ยอย่างงอแง
เป็นบทลงโทษ